พ่อมึงตายไอสัตว์ มาเจอกูไอสัตว์มึงก็สับกลับไปตายถ้าดูว่าแดบสู้กูไม่ได้มึงก็กลับไปไอควายสมองมึงยังไม่มีเลยแดบดีๆมึงจะทำให้เป็นเจอมึงเนี่ยไอสัตว์แล้วคนอย่างพวกกูมันเลยไม่เย็นมึงก็แค่ขี้ในริมทางก็ปี้ไปคิดลามแย่ข้าวหมาไปแดกแถมแย่งที่คนพิการอยากโดนซี่ในทุกทางกูส่งไปบี้ในวิมานมึงบอกเลยเห็นโดนอะไรไอมอนกำลังโดนปี้ในนิทานเพราะว่าสมองมึงกระทบกระเทือนบอกเห็นอักษรกันนรกมาเยือนกูยิงมึงแตกคำมายามกแถมทำมึงพบกันนรกคาเรือนมึงทำฟอร์มเป็นคนดีอยู่ในกูแต่ขายปล้นและร้องเพลงมึงยังไม่ตกเคกูส่งไปอยู่กับอาจารย์ไม้ลงกูมาปล้นและชนเพียวมึงเก่งที่สุดในแก๊งมึงเพราะว่ามีมึงแค่คนเดียวบนเพียวและเลียวไปมึงเบียวไงบอกสูงผาและที่มึงบอกมึงเป็นหัวหน้าคือมึงเป็นหัวหน้าในฝูงหมาไงและมึงมันหัวซวยงัดไปเดี๋ยวก็แหลกแลบมึงมันหัวควยกูชักไปเดี๋ยวก็แตกแล้วมึงไม่ต้องหวังไอสัตว์จะให้ใครมารักจริงกูด่ามึงไอหัวควยกูโยนมึงลงแม่น้ำปิงไงเหี้ยตีแม่มึงข้างหน้าต่างและกูไม่ปิดม่านกูเตะพ่อมึงตกรถเมล์ไอสัตว์ไหลแถไปสี่ข้างพ่อมึงเลยสาหัสส่งเข้าโรงพยาบาลทบทีเทียนหลังจากพ่อมึงนอนบนเตียงกูไปปิดวาล์วออกซิเจนไอสัตว์ตายดิรออะไรอะ
เจอแน่ไอสัตว์ และมึง แลบ คุย คุย
นี่ไงตายไม่ตายไอสัตว์ ป้อคิดตบาปคุย รัดไอ้ห้า โยอ่อโย คุยสัตว์ โยอ่อ อยากรู้ว่าพ่อมึงจะทำยังไงถ้าเกิดว่าลูกเป็นคนบ้าสันดานหัวควายหน้าหีไอสัตว์หน้าบานยิ่งกว่าโบโลน่า
สัตว์หน้าบานยิ่งกว่าโบโลน่าแม่งชอบนั่งลนฟอยลอยอยู่บนคูโบต้าแถมกลางคืนแม่งชอบเล็ดย่องไปเย็ดอีกัวน่ามันก็ไม่เว้นนะ
สันดานอย่างนี้มึงไม่ใช่คนแล้วมั้งกัญชาที่กูทิมมึงก็เอาพีซ้ำการกระทำมันออกว่ามาบอกชี้ชัดว่ามึงเป็นตัวอันตรายแบบควายงี้นะทำให้สัตว์เดี๋ยวมึงจะได้แดกสอนให้พ่อมึงชักว่าแต่พ่อมึงดันแตกก่อนมาฟังเพลงกูไม่มีหลอกสาระกูมีแต่ราคากับสาคูให้พ่อมึงโถเด็กเขี้ยมึงเป็นแค่ลูกทรพีกูไม่ไล่เก็บเบี้ยให้มึงไปคู่กรณีทำแอคไปมึงมึงมีโฟมเหมือนจะดีแต่กูทื่อมึงทีเดียวส่งมาคืนธรณีบอกว่าจะมีก็ไว้ในทีสามเซฟว่าที่มึงทำอยู่สักกูบอกเลยเป็นอย่างเฟกไม่ต้องถามเลยด้วยเสียงที่ปิ้วกับน้ำที่ชิวเพราะแม่มึงโดนกูติ้วจากสไนสามเมตรมันดังแจ๊แจ๊น้ำมันไหลแซะและแม่มึงหอบออกมาแฮ่แฮ่มาเขาควยแท้แท้ตามด้วยและและลากพ่อมึงมาบวชแล้วกูตบแป๊ะแป๊ะแล้วมึงเลิกแซะแซะก่อนที่จะชำรวยแล้วกูส่งไปกวดตามที่บวชส่วนมีแล้วแม่มึงอ่ะแล้วเธอไม่ใช่แล้วกล้วยแต่กูจับมาช่วยทำให้เธอบวชชี
แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ น่าจะแหก แม่งเลยสัตว์ อร่อยเลย
ไอเด็กเฮียเด็กเฮียกูส่งไปคุกนานามึงจะตกเม็ดแต่มันไม่มีมึงก็เลยทุบพาลาเด็กดื้อครูจะตีพวกมึงมาทุกอาชากูจะส่งมึงกลับไปตูรกีให้อยู่กับมุสตาฟาให้ชนะมึงเกิดมาและเป็นดาวซินโดรมเงินที่พ่อมึงได้มามึงเอาไปดาวมีโอมึงไม่ต้องทำทรงว่ามึงอยากมีโปรกูขอให้มึงพุ่งลงสะพานแล้วก็ชนหลักกิโลมึงจะได้เรื่องห้าวหาญแกเป็นผีเฝ้าศาลกูมาแค่คนเดียวกำลังกูในเท่าสามแล้วพวกมึงมีอะไรกูขอให้พวกมึงโชว์มาเติมกูให้มึงเลยสักสามร้อยเอาไปถ่ายชีวิตโคกระบือแล้วแม่มึงช่วยพาเสี่ยวแต่ว่ากูเสือกจะมาสายและหนอนมึงมันชาเขียวมึงก็เลยไม่เอาวางขายกูพุ่งมาแบบตามเสียงออกมาแบบตามสายแล้วพ่อมึงมานั่งยืนเถียงกูตบซะแม่งกามหายเลยและกูมาแบบสบายทำแพ้พายกันทั้งแรงแบบตบปากบากกระจายทำกูกลายเป็นนักแชมป์กูอันตรายนะบอกไว้ไม่ได้แพงนี่กูแค่แม่ง
โถย เฮียดาว ลายมึงแน่ไอ้สัตว์ หลุดเลยอ่ะเฮีย
Freestyle ทำมึงตายกันทั้งแก๊งอ่ะ
เหี้ย
เหี้ยแท็กนี้ไม่มีสาระอะไรทั้งสิ้นไอสัตว์ กูไปเรื่อย
รวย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